ลมหายใจของเงาใต้สะพานไม้ มีหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อว่าบ้านไร่ตะวันคล้อย ตั้งอยู่ริมลำธารสายยาวที่มีสะพานไม้เก่าแก่ทอดผ่าน เสาไม้ยังคงตั้งมั่น แม้จะผ่านลมฝนมาหลายสิบปี และทุกๆเย็นจะมีเสียงลมหายใจเบาๆ ลอดผ่านใต้สะพาน ไม่มีใครเคยกล้าลงไปดูว่าเสียงนั้นมาจากไหน คนแก่บอกว่าเป็นเงาที่อาศัยอยู่ใต้สะพาน เด็กเล็กกลัวกันนัก เพราะเชื่อว่าถ้าข้ามสะพานโดยไม่เอ่ยคำขออนุญาต เงาจะตามกลับบ้าน แต่เด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าขุนเขา ไม่เคยกลัวเลยสักนิด ขุนเขาอายุเพียง10 ขวบ เป็นเด็กขี้สงสัย รักการตั้งคำถามกับทุกสิ่ง เขาชอบมานั่งใต้สะพานในตอนบ่าย ฟังเสียงน้ำไหล และจดคำถามลงสมุดว่า เงาหายใจได้ยังไง ถ้าเงามีชีวิต มันจะเหงาไหม ใครเป็นคนแรกที่คุยกับเงา จนคืนหนึ่ง ขุนเขาลืมกระเป๋าไว้ใต้สะพาน เขาจึงแอบลงมาคนเดียว ในเวลาที่ดวงจันทร์ส่องตรงยอดสะพานพอดี เสียงลมหายใจดังขึ้นชัดเจน และครั้งนี้ เสียงนั้นพูดกับเขา เจ้าคือคนแรกในรอบ100 ปี ที่ไม่ได้กลัวข้า ขุนเขาตกใจแต่ไม่วิ่งหนี เขาแค่ถามกลับไปด้วยความจริงใจว่า คุณเป็นเงาใต้สะพานจริงๆหรอครับ เงานั้นหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเผยร่างให้เห็น มันเป็นเงารูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่โปร่งแสง คล้ายหมอกในยามเช้า และมันเล่าเรื่องราวของตนให้ฟัง เมื่อหลายร้อยปีก่อน เงาตนนี้เคยเป็นคำสัญญาของชายคนหนึ่งที่รักหญิงสาว แต่ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ เขาจึงอธิษฐานต่อแม่น้ำ ขอให้มีเงาแทนตน คอยเฝ้าดูแลหญิงสาวที่ข้ามสะพานทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไป หญิงสาวแก่เฒ่า เงานั้นยังคงเฝ้ารอ แม้หญิงสาวคนนั้นจะจากโลกนี้ไปแล้ว เงาก็ยังคงอยู่ เพราะคำสัญญายังไม่ถูกลืม เงาตัวนั้น จึงไม่ได้มีชีวิต ไม่ได้มีความตาย แต่มันเหงา ขุนเขาไม่รู้จะปลอบยังไง เขาจึงชวนเงามาเล่นหมากฮอส อ่านหนังสือที่เขาเอามาจากโรงเรียน สอนเงาวาดรูปเงาด้วยดินสอแท่งเล็กๆ คืนแล้วคืนเล่า เงาก็หัวเราะอีกครั้ง แต่คืนหนึ่ง ดวงจันทร์เต็มดวงเป็นครั้งสุดท้ายในฤดู เงานั้นพูดกับขุนเขาว่า ข้าจะต้องไปแล้วเด็กน้อย ไปไหนครับ เด็กชายถามเสียงสั่น เจ้าทำให้ข้าเข้าใจว่า การรอใครที่ไม่กลับมา มันไม่เท่ากับการได้อยู่กับใครที่เห็นค่าเรา แสงจันทร์ค่อยๆ กลืนร่างเงาเข้าไป เงากลายเป็นไอละออง ละลายหายไปในสายลม เหลือไว้เพียงลมหายใจสุดท้ายที่กระซิบว่า ขอบคุณ ขุนเขา รุ่งเช้า วันนั้นไม่มีเสียงลมหายใจใต้สะพานอีกต่อไป แต่ขุนเขานำสมุดของเขาไปไว้ตรงมุมใต้สะพานทุกวัน ในสมุดมีคำถามหนึ่งเขียนไว้ลวกๆว่า ถ้าเงากลับมา จะเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังได้ไหมครับ และคำตอบก็ถูกเขียนกลับมาด้วยลายมือประหลาดในคืนถัดไป แน่นอนเด็กน้อย คืนหน้าจะเป็นเรื่องของดวงดาวบ้างนะ จากวันนั้น นิทานระหว่างขุนเขากับเงา ก็เริ่มขึ้นในความฝันของใครหลายคน เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีใครเคยฟังมาก่อน และไม่มีใครลืมมันได้ลง